สำหรับราคานะฮะค่าตัวนะฮะเจ้า Honda City Type Z คันนี้นะฮะ ขอขายนะฮะในราคา 34,000นะฮะ34,000 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าไม่ไกลนะฮะถ้าระยะทางไม่ไกลมากนะฮะผมส่งให้ฟรีนะฮะถ้าระยะทางนะฮะไม่ไกลมากนะครับผมส่งให้ฟรีนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับผมเล่มเอกสารชุดโอนสำหรับเจ้า Honda City Type Z คันนี้นะครับผม สวัสดีครับนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะพบกับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะเจ้าHonda City Type Z นะฮะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเป็นรถปี 2000เป็นรถปี 2000 นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ นะฮะ หัวฉีดเครื่องยนต์ระบบหัวฉีดนะฮะกระจกไฟฟ้า4บานนะฮะ เล่มเอกสารครบโอนครับคันนี้ สีสันนะฮะภายนอกนะฮะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ หลังคาจะเป็นสีดำนะฮะลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับสีสัน ปลายท่อซิ่งๆเลยครับพี่ สีสันสภาพรอบคันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายสีสันสภาพรอบคันให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับ ไฟคู่หน้านะฮะใสๆนะฮะ คันนี้นะฮะได้เป็นรถปีใหม่นะได้เป็นรถปี 2000 เลยนะครับ ภายในนะฮะสวยๆ ภายในนะครับสวยๆเลยนะฮะ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ แผงประตูนะฮะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม คอนโซลนะฮะสวยๆนะฮะ หน้าจัดหน้าปัดเกจเรือนไมล์นะฮะใช้งานได้ครบ คันนี้นะครับเปลี่ยนคอมแอร์นะฮะเปลี่ยนคอมแอร์มาให้แล้วนะฮะพร้อมไล่ระบบนะฮะพร้อมไล่ระบบนะฮะล้างระบบคอมแอร์ภายนอกและภายในนะครับ สำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะฮะ เบาะหลังสวยๆครับ แผงประตูสวยๆครับคันนี้ เครื่องเกียร์ถือว่าดีนะฮะสมบูรณ์ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะฮะแต่อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะเฉพาะช่วงล่างนะฮะตามอายุการใช้งานนะฮะช่วงล่างนะฮะตีให้ประมาณ 80% นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีเดย์อะไรเหมือนรถป้ายแดงอะไรกันขนาดนั้นนะฮะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดยาง ฝาโปร่งท้ายแล้วก็ฝาโปร่งหน้าให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับ ขับไกลได้สบายๆนะฮะสำหรับเจ้า Honda City ท้ายแซดคันนี้นะฮะทดสอบระยะทางมาณปัจจุบันนะฮะไม่ต่ำกว่า400กิโลนะฮะทดสอบระยะทางณปัจจุบันมาไม่ต่ำกว่า400กิโลนะฮะ ผมนะฮะเดี๋ยวผมเอาใส่ให้นะฮะผมตอนนี้นะถอดออกให้พี่ๆนะฮะได้เห็นพื้นได้เห็นความเดิมของมันนะฮะแล้วก็นี่นะครับ โค้งแก๊สนะฮะไม่มีรอยตรงไม่มีรอยติดตั้งแก๊สมานะ สวยๆครับพี่นะฮะ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ เดิมๆเลยนะครับผม สำหรับบอดี้นะฮะสภาพรอบคันนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่อยากจะได้รูปภาพหรือจุดไหนนะฮะที่พี่ๆนะฮะต้องการเป็นพิเศษนะฮะสามารถบอกผมได้นะฮะเดี๋ยวผมส่งรูปนะฮะไปให้นะฮะ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะ เครื่องยนต์ 1,500 นะฮะหัวฉีดนะประหยัดประหยัดนะครับ เดิมๆครับพี่แห้งๆนะฮะห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะฮะเดิมๆแห้งๆถ่ายให้พี่ๆนะฮะเห็นความเดิมของเจ้ารถยนต์คันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะฮะไฮเปอร์16 วาล์วนะฮะ เดี๋ยวผมนะฮะจะสตาร์ท นะฮะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆได้ รับฟังเสียงกันนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะแอร์เย็น นะฮะแอร์เย็นนะฮะ temp การทำงานทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับส่วนวิทยุนะฮะใช้งานได้นะ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผมแต่แถวบ้านผมนะฮะคลื่นสัญญาณนะฮะมันอาจจะไม่ค่อยมีนะฮะเพราะว่าในบ้านผม เพราะแถวบ้านผมมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ มันเป็นทุ่งนานะครับผม แถวบ้านผมเป็นทุ่งนานะครับ ได้ยินเสียงเพลงอยู่นะ ครับผมคลื่นสัญญาณนะฮะของวิทยุนะฮะมันอาจจะ จำนวนช่องที่ค้นหาได้มันอาจจะน้อยนะฮะ เครื่องยนต์นะฮะเดินนิ่งๆเดินเรียบๆเลยครับผม ไม่มีควันนะครับตรงปลายท่อนะฮะ สภาพอากาศวันนี้นะฮะแดดไม่มีนะ แดดไม่มีนะครับผมออกจากครึ้มๆนะฮะวันนี้ ไม่มีไอนะครับผมไม่มีไอตรงเครื่องยนต์นะครับผม ฟังเสียงนะฮะลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะฮะว่านิ่งๆไหมนะฮะ ลองดูนะครับผมระบบการทำงานทุกอย่างปกติไหมนะครับผม พัดลมนะฮะเมื่อมันได้ความร้อนของมันนะฮะพัดลมจะทำงานนะฮะพัดลมคู่นี้นะฮะเป็นยังไง จะทำงานโดยอัตโนมัตินะฮะเมื่ออุณหภูมินะฮะถึง ระดับความร้อนนะฮะที่เขาตั้งไว้นะฮะ เบื้องต้นนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะฮะดับเครื่องยนต์นะฮะเพื่อที่ผมจะพูดรายละเอียดนะฮะให้พี่ๆได้ฟังกันต่อไปนะฮะ การเก็บงานของเจ้าคันนี้นะฮะ สายพานนะฮะเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะสายพานเปลี่ยนให้ใหม่ใหม่ๆเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะ mark สายพานเขานะฮะหา mark อยู่นะครับ พอดีนะฮะ mark อยู่ข้างในผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆเห็นไหมนะคะอันนี้คือสายพานใหม่นะ คอมแอร์ครับพี่ดูตรงนู้นนะพี่ดูตรงมูเล่นะครับผมใสๆใหม่ๆเลยนะครับเปลี่ยนให้นะฮะ คันนี้เครื่องยนต์นะครับผมยังไม่ได้ล้างนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะผมอยากให้พี่ๆนะฮะเห็นสภาพนะฮะเห็นสภาพเดิมๆของเขานะฮะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ปิดฝาโปรงหน้าเพื่อที่จะขับนะลองขับลองทดสอบนะฮะให้พี่ๆนะฮะได้รับชมกันนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะ แอร์เย็น เพลงเพราะนะครับ นะฮะเล่มเอกสารนะฮะชุดโอนครบนะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะ นี่นะครับผมใส่เกียร์นะฮะใส่เกียร์ดีแล้วเกียร์ไม่มีล้อนะฮะเกียร์ไม่มีล้อนะฮะ ไปได้ไหมนะทางนี้ อ๋อน่าจะไปได้นะครับผม ซ้ายสุดขวาสุดนะฮะไม่ดังนะครับผม การขับขี่นะฮะ ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะฮะขับใกล้ขับไกลได้สบายๆนะฮะขับใกล้ขับไกลได้สบายๆเลยนะฮะสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะฮะ เบรกหนึบนะฮะเบรกหนึบมากนะฮะ ผมตอนนี้นะฮะผมขับรถมือเดียวนะมันอาจจะดูตะกุกตะกักนะฮะตะกุกตะกักนิดนึงนะฮะก็ขอให้พี่ๆนะฮะเข้าใจผมสักนิดนึงนะฮะ นี่นะครับผมการขับขี่นะฮะ <coughs> ขับได้นะฮะอัตราการเร่งนะฮะดีครับผมเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะฮะเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะฮะ ถือว่าดีนะฮะในส่วนตัวของผมนะแต่ช่วงล่างถ้าถามว่า 100% ไหมผมก็บอกตรงๆว่ามันไม่ 100% นะฮะมันอาจจะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ตีให้ประมาณสัก 80% นะฮะ รถละพี่มันอายุมันเยอะแล้วนะครับผมมันไม่มีทางที่ว่ามันจะดีเด่อะไรกันขนาดนั้นหรอกครับนะฮะ แต่มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆกันนะฮะ นี่นะครับผมการขับขี่นะเบื้องต้นนะฮะก็ประมาณนี้ สำหรับพี่ๆนะฮะท่านไหนนะฮะที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดนะฮะสถานที่อยู่นะฮะไว้ตรงคลิปวิดีโอนะฮะไว้ที่คลิปวิดีโอนะฮะ เพื่อง่ายต่อการติดต่อนะครับผม เวลานั้นพี่ๆจะได้ไม่ต้องจดกันนะฮะเวลาผมพูดนะฮะ สำหรับพี่ๆนะฮะท่านไหนนะฮะที่สนใจนะครับเบอร์โทรครับพี่ 096 875 9249ครับผม 096 875 9249ครับผม สนใจโทรมานะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะฮะสามารถนะฮะวิดีโอคอลดูรถได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ